ก่อนหน้านี้นะคะ ชั้นตาจะเป็นชั้นตาชั้นเดียวแล้วก็ชั้นตาหลบในค่ะสองข้างจะไม่เท่ากันค่ะ แต่งหน้าลำบากค่ะ เพราะว่าต้องแต่งหน้าทุกวันไปทำงานนะคะ ก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจทำตาสองชั้นค่ะ ก่อนทำกับหลังทำนะคะ ก็คือจะเห็นความแตกต่างก็คือหลังทำเนี่ยก็คือไม่ต้องแต่งอะไรมากตาก็จะดูหวานขึ้นแค่ปัดขนตาตาก็จะดูหวานขึ้นเลยค่ะ เพราะว่ามีชั้นตาที่ชัดสองข้างเท่ากันด้วย ก็ผู้หญิงทุกคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำตาหรือไม่ทำดีนะคะทำเลยดีกว่าค่ะทำเลย มันเกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นทำให้เราประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้นด้วยค่ะ เสริมบุคลิกภาพไปในทางที่ดีมากขึ้นด้วยค่ะ